เอาเอาเลขหามาใส่ไปที่
อืม
มีไหมเลขห้าเนี่ยมา
อืม
ที่แบ่งหาเราเราใส่
อืม
ขอเอาขอจับ
เอา
อ้าว
เอา
จานตาเอ้ย
จานตานั่งสมาธิคือขนาดเลยบัด
เจ้าที่เจ้าด้านกะ
หลับตาด้วย จานจานหลับตาด้วย
เปิด เปิดดวงให้ยายเด้อมื้อ
จาน
อืม
นี้เด้อ
อืม
เออเปิดดวงเปิดศาสตร์เปิด
เลขลาวเด้อ ตำลาวนะ
ทรัพย์
วันนี้ตำลาวนะจานนะ โอเคไหม
โอเค
นั่นโอเค สาธุอ้าวให้จานจับนะ
เออจับ
จับเปิดดวงนะ วันนี้เปิดดวงอ่าจับ
เปิดดวงเปิดทรัพย์เปิด
เปิดมา
โชคเปิดลาภนะตาอาจารย์
เออ มา มา มาก่อน มาให้ยายถือไว้ก่อน เอาจับอีก
อ่า
เอาเอาเออเอาจับอีก จับอีก ยังไม่เปิด
หรือวันพระนะคะเลย
เออวันพระอ้าว
อ้าวเจ้าที่เจ้าทางโดนจิตโดนใจน้องแอตตา
เออเอาเปิดเลขอะไร
อ่า น้องแอตตาเปิดเลย
เลขอะไรครับ
เลขเอา
เจ็ด
เลขเจ็ดเอา
เลขหก
เอา
เอาอีกไหม
ไม่ไม่ไม่พอแล้วนี่นี่ไงนี่ไง
พอแล้วเอาสาม
จับมา
อืม
เออ เอาเลขศูนย์
เอา
เออ
เอาลง
เออ
จะเอายังไงล่ะเจ็ดหกศูนย์เหรอ
อ่ะอ่ะ เออ
อืม
เอานี้ทีอะไร
อืม
เออ
จะออกไหมน่ะจานออกไหม
ออกไหมตำลาวไหมนี่ตำลาว
ไม่เด
เออ นี่ตำลาวนะตำลาวนะ โอเคไหม
เจ
เออ นั่งสมาธิใช่ไหมนั่งสมาธิก่อน นั่งสมาธิ โอเคเลยเค